พ่อครับเขาใส่ร้ายผมครับพ่อไล่เขาออกไปเลย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะต้น ต้นทำผิดแต่ต้นมาโทษน้องเนี่ยนะต้นต้องถูกพ่อสั่งสอน มานี่
อติ ต้นก็ยังเด็กอยู่เลยอะฮะ จะมาลงไม้ลงมืออะไรกัน เนี่ย เป็นเพราะมุกอะแหละ ดูแลลูกสองคนได้ไม่ดี ไม่งั้นนะปัญหาแบบนี้มันก็ไม่เกิดหรอก ไปต้น ย่าพาไปเที่ยว
พี่อติ ถ้าพี่ไม่สั่งสอนลูก ลูกก็จะไม่รู้เลยนะ ว่าตัวเองทำผิดอะไรบ้างอะ และการที่น้องต้นเป็นแบบนี้ เพราะว่าพี่ ตามใจน้องต้นมากเกินไปนะ
คือ พี่ทำงานเยอะอะมุกจนไม่มีเวลาสั่งสอนต้น ส่วนใหญ่ก็มีแต่ย่าเนี่ยแหละ ที่ดูแล
มุกเข้าใจค่ะ แม่พี่ เอาความโกรธที่มีต่อมุก ไปสอนเรื่องแย่ๆให้กับน้องต้น พี่อติคิดดูนะ ถ้าอนาคตมันเกิดเรื่องใหญ่กว่านี้ล่ะ เราจะหาวิธีแก้ไขไม่ได้แล้วนะพี่อติ
แล้วจะให้พี่ทำยังไงอ่ะ
ถ้าพี่ยังอยากให้น้องต้นเรียกมุกว่าแม่อยู่ มุกต้องแย่งการดูแลต้นมาจากแม่พี่ และพี่ก็ต้องช่วยมุกด้วย น้องต้น ดูนี่สิว่าแม่พกอะไรมาด้วย
นี่มันอูโน่นี่
ใช่แล้ว
แม่มุกรู้ว่าต้นอ่ะชอบการ์ดอูโน่ก็เลยหาซื้อมาให้ เป็นไง อยากได้ไหม
อยากได้ครับ
ถ้าต้นอยากได้ ต้นต้องเรียกว่าแม่มุกก่อน
ไม่เป็นไรครับ น้องต้นอยากเรียกอะไรก็เรียก ส่วนการ์ดนี้เนี่ย แม่มุกยกให้ ขอแค่เราสองคนทำความรู้จักกันก็พอ เริ่มจาก การเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้เนาะ
พาผมมาที่นี่ทำไม ผมเล่นได้เหรอ พ่อกับย่าไม่เคยพาผมมาเล่นที่นี่เลยนะ
เล่นได้สิ แล้วที่พามาเล่นที่นี่เนี่ยว่าเราสองคนเป็นเพื่อนกันไง แล้วเรื่องวันนี้เนี่ย เป็นความลับนะ ห้ามบอกพ่อกับย่าเด็ดขาด โอเคปะ